สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมกึ่ง G-FORCE นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ แปดสิบหก GR แปดสิบหก ที่เป็นสีที่ส่วนตัวผมว่าแม่งสวยที่สุดแล้วนั่นคือสีเขียวนะครับ บ้านเราตอนนี้กลายเป็นเรียกสีนี้ไปแล้วว่าสีเขียวของพี่มาริโอนะครับ เขียวมาริโอนั่นเอง สีสวยมาก แต่วันนี้ แปดสิบหก คันนี้สีเขียวนี้จะมาทำอะไร เราจะมาเสริมหล่อให้รถแม่งหล่อกว่าเดิมอีก อันนี้เป็น part GR แปดสิบหก ผมเชื่อว่านี่เป็น part GR แปดสิบหก เป็น part ADRO นะครับที่ใส่บนสีเขียวนี้คันแรกในประเทศไทยแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราจะไปติดตั้งกันให้เพื่อนๆดู และก่อนอื่นเราจะไปติดตั้งนะครับเดี๋ยวจะพาให้เพื่อนๆดูกันก่อนว่าชิ้นงานของ ADRO ทั้งหมดนะครับมีอะไรบ้าง อันนี้คือชุดเต็มนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยดูเราก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นคลิปของ BRZ นะครับ อันนี้จะเป็น แปดสิบหก และซึ่งกันชนหน้าจะไม่เหมือนกัน แต่ที่เหลือเหมือนกันหมดนะครับ แต่เราอยากทำให้เพื่อนๆดูว่าใส่ขึ้นมาแล้วบน แปดสิบหก จะหน้าตาเป็นยังไง ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมชอบ แปดสิบหก มากกว่า BRZ เพราะว่านี่เลยผมมาดูนี่ หน้าของเดิม แปดสิบหก กับ BRZ ก็ไม่เหมือนกันถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับส่วนที่มันต่างกันระหว่าง แปดสิบหก กับ BRZ นี่ดูหน้าดิ หน้าแม่งหล่อ คือ BRZ มันจะเป็น lip ข้างล่างเล็กๆนะครับ แต่ด้วยความที่ shape ของ แปดสิบหก เนี่ยมันจะมีช่องเนี่ยแล้วมันเอามาเล่นมีสันมี curve ขึ้นมาแบบใส่ขึ้นมานะ โคตรสวย อันนี้คือลิ้นหน้านะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดมีลิ้นหน้า diffuser หลังที่เป็นแบบทั้งชิ้นนะครับ แล้วก็มี side skirt พร้อมกับ Swan Neck Wing นะครับ เดี๋ยววันนี้ยากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการเจาะ Swan Neck Wing นี่แหละบอกเลยว่าเจาะแบบแม่งยากมาก เราต้องใช้ความปราณีตใช้เวลามากๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำเราจะเริ่มจากทำ part รอบคันให้เพื่อนๆดูกันก่อนดีกว่าว่าหน้าตาจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับมาเรามาลองทาบกันนะครับ อันนี้เป็นลิ้นหน้านะครับ คือแม่งเอ้ยเคยเห็นรูปแบบไม่เคยใส่ของจริง เชดโดเอายอม ไม่สวยจริงเหรอ จริงเหรอ ไม่ใช่ไม่สวยจริงเหรอ มีคนบอกว่ามันแบบไม่ใส่ part ใส่ part แล้วไม่สวยเหรอเฮ้ยแม่ง สวยปะสวยชิบสวย พูดหยาบอีกแล้ว สวยชิบหาย เฮ้ยหน้าตาแม่งดูดีมากอ่ะ คุณเดวิสเขาแม่งยอมเก่งจริง คุณเดวิสลีนี่คือเก่งจริง อันนี้นะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ ADRO นะครับ ก็จะเป็นมีครีบขึ้นมาด้านหน้าเนี่ย ถ้าเราจะเห็นแบบ สามสี่ศูนย์ ไอ หลาย ๆ รุ่นนะครับ ก็จะมีลักษณะนี้ขึ้นมา แต่อันเนี้ยของ แปดหก ใช่ปะขึ้นมาเสร็จปุ๊บ นี่มีตรงนี้อีกครีบหนึ่งไอ้ยาโคตรร้ายอ่ะ ดูดีชิบหายเลย เนี่ยเราลองถอดมาให้ดูนะ ถอดมาดูดูหน้าเดิมๆตอนไม่มีนะ เทียบไม่ได้ เทียบไม่ได้ใส่ปั๊บหล่อปุ๊บมาเดี๋ยวก่อนอื่นเราเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับอันนี้ก็คือชิ้นงานของ ADRO เนี่ยเขาจะมีกาวสองหน้าบริเวณนี้ติดมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราแค่ ทำความสะอาดนะครับบริเวณนี้เช็ดให้สะอาดนะครับก่อนที่จะติดขึ้นไปแล้วก็ยิงน็อตด้านล่างตรงนี้ก็มีรูมาให้หมดแล้วนะครับซึ่งก็จะมีรูตรงกันกับของเดิมที่เป็นรถมีมานี่แหละ มันทำมา fitment แบบ เป๊ะ เป๊ะมากๆดูดิจับคนเดียวยังได้ง่ายๆเลยโอ้โห บ้าไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเราจะ ของเดิมมันเป็นกิ๊บพลาสติกนะครับแต่มุมเนี้ยเราจะเปลี่ยนเป็นน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับแล้วก็ยึดไว้มันจะได้แข็งแรง นี่โอเคเป๊ะเลย โอเค นี่ นี่ของเดิมมันเป็นพุแค่นี้นะครับเราก็จริงๆอันเนี้ยก็คือนอกตำรานะครับคือ ADRO ไม่ได้ให้ทำแบบนี้แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบนี้แข็งแรงกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะทำเป็นเป็นน็อตแทน ชิ้นต่อไปนะครับนี่ก็คือ Diffuser หลังนะครับคือผมจะให้พามาดูผมจะให้พามาดูผมจะพามาให้ดู fitment นะครับนี่ดูนะ นี่คือเรายกชิ้นงานมาแล้วก็ สวม เป๊ะ เป๊ะแบบแม่งโคตรเป๊ะอ้าวเราก้มลงมาดูข้างล่างป๊าบนี่คือเจาะรถเจาะเจาะน็อตวันนี้พูดจาไม่รู้เรื่องเลยเจาะน็อตมาให้หมดแล้วนะครับเนี่ยคือน็อตที่ตำแหน่งที่ของเดิมข้างบนเนี่ยมีเป็นพุพลาสติกอยู่ซึ่งเราแค่เอาพุพลาสติกออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วยึดเข้าไปเลยคือแม่ง fitment แม่งโคตรสุดตีนเลยอันเนี้ย ดูดิตูดรถแม่งดูมี มีมิติตูดรถดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะเลย อืม เป๊ะ สวยปะ สวยมากที่เหลือเดี๋ยวเราจะมาขันน็อตข้างล่างห้าตัวนะครับเจาะน็อตซ้ายขวาข้างละสองตัวแล้วก็เจาะตรงนี้นะครับด้วยน็อตนี่หล่อปะล่ะนี่มีน็อตมาให้นะครับนี่เป็นน็อตเขียนว่า นี่ ADRO แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวเราขอวัดดีๆก่อน ตรงนี้เจา ได้ ตรงนี้เป็น นี่ไงเจาะตรงนี้มันไม่มีเนื้อ อ่า แล้วก็ แล้วขอบนี้เดี๋ยวพี่แพรเดี๋ยวนะ ขอบนี้เจาะได้ไหมอ่ะ อันนี้แข็งแรงกว่า นี่นี่คือทั้งสองข้างนะครับ ข้างหนึ่ง mark ตำแหน่งแล้ว อีกข้างหนึ่งเราจะ เจาะให้ในตำแหน่งที่มัน ใกล้เคียงกัน เนี่ยคือเจาะปุ๊บใช่ป่ะ มันให้เกลียวปล่อยใช่ป่ะ แต่พอเจาะปุ๊บเนี่ยเป็นงี้ เนี่ยมันก็จะมีขี้ของ ขี้ของเอ่อตัวคาร์บอนหรือตัวพลาสติกที่ตอนโดนเกลียวปล่อยดึงอ่ะ เดี๋ยวนี้หาทางก่อนนะครับ เราจะลองทางหาทางรื้อสเกิร์ตข้างมาเนี่ยเรามาเจาะข้างนอก กลายเป็นเจาะทะลุแล้วร้อยน็อตตัวผู้ตัวเมียแทนเพื่อให้มันแนบกับกับกันชนที่สุดอะลองก่อน ประตูเปิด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 ประตู เปิดประตูเปิดอีกเปิดอีกระวังหัว ระวังมือโอเคได้มาแล้ว เจาะไม่ตรงนี้เลยสวยกว่าแน่นอน นี่คือนอกตำราเพราะว่า ADRO ไม่ได้ให้เราเจาะแบบนี้นะครับ ADRO ให้เราใส่ยึดเกลียวปล่อยแต่เราดูแล้วแบบ มันไม่เรียบร้อยอ่ะอันนี้คือคือคือถ้าคันที่มันดูเรียบร้อยมันก็จะโอเคครับแต่คันนี้คือตำแหน่งที่ยึดมันบางมันขอบมากแล้วเราไม่อยากให้ วิ่งไปแล้วมันเผยอกับกับเวลาที่เราเจาะไปแล้วอ่ะที่เมื่อกี้บอกครับที่มันปูดขึ้นมาอย่างเงี้ยมันกลายเป็นถ้าหากว่าเราไม่ถอดออกมาแล้วมาทำความสะอาดตามตามรูที่เราโดนเจาะเมื่อกี้มันก็จะกลายเป็นว่า คาร์บอนมันไม่แนบกับ side skirt มันก็เลยดูมี gap นิดนึงผมรู้สึกว่าไม่สวยนะเราก็เลยยอมที่จะเสียเวลาแล้วเปลี่ยนวิธีหรือกันชนข้างรถออกมานะครับแล้วเดี๋ยวมาทำให้รูมันเรียบเจาะรูแล้วก็ใส่เป็นน็อตตัวผู้ตัวเมียแทนมันจะได้แข็งแรง โอ้โห โคตรชอบอ่ะเนี่ยคือทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ ต้อง G-FORCE ไม่มีใครบ้าทำหรอก ผมเชื่อไม่มีคนบ้าทำไม่มีทางไปไม่ได้ที่จะมีคนบ้าทำแบบเนี้ย ยาก นึกไงก็ยาก นี่แล้วดูดิออกมาเป็นไงฮะพอใส่เป็นตัวผู้ตัวเมียปุ๊บ เชี่ยเอ้ยแนบจากของเดิมไม่ง่ายแล้วเห็นเป็นร่องอ่ะ โอ้ย โคตรสวยอันนี้เพื่อพี่นพพรขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวผมขอทำชิ้นอื่นก่อน <laughs> สวยไหม อืมพอดีเป๊ะเลย เนี่ย mark เสร็จแล้วก็ไม่ได้เจาะถูกป่ะครับเพราะว่าพอเราได้ถอดออกมาเนี่ยเราจับเนื้อพลาสติกด้านล่างมันจะมี มันจะมีรอยต่อพวกนี้อยู่อะเนี่ยพวกอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่อยากให้มันมาอยู่ตรงร่องเนาะเราก็จะจับดีๆแล้วก็มาเจาะในตำแหน่งที่ ที่มันโอเคกว่าเพราะทีนี้เราเห็นด้านในมันแล้วไงเมื่อกี้เราแค่กะเอาจาก manual ว่าตำแหน่งประมาณนี้นะอะไรเงี้ยแต่เราอยากให้ มันสวยทั้งภายนอกและภายในพออันนี้นะครับของเดิมเนี่ยตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เราจะต้องใส่กิ๊บตัวนี้นะครับซึ่ง ADRO เนี่ยเขาไม่ได้คิดให้เราใส่แบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่กลับเนี่ยกลายเป็นรูเนี่ยจะโดนปิดไปเราก็เลยเอา hole saw นะครับมาเจาะรูเพื่อให้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพอกลับใส่รถเนี่ยมันสามารถใส่กิ๊บอันนี้ได้เหมือนเดิมเนี่ยเหมือนโรงงานปะอย่างกับ part โอ อี เอ็ม มานะครับอ่ะข้างล่างใส่กิ๊บได้ป่ะครับลองใส่กิ๊บกัน โอเค เรียบร้อยโคตรแข็งแรงโคตรแน่น อ่ะต่อไปต่อกันอีกหนึ่งข้างครับ โอเค สวย ต่อไปนะครับอันนี้ชิ้นที่ยากที่สุดนะครับนี่ก็คือการเจาะวิงบน GR86 นะครับแม่งยากมากอะ เดี๋ยวนะผมต้องขยับสายไฟออกให้หมดเลยอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราตอนเจาะเข้าไปเดี๋ยวโดนสายไฟเอาเข้า ตาดาเรียบร้อยคือ reinforce plate นะครับเพื่อให้วิงมันเนี่ยแข็งแรงเวลาที่ มันเกิดแรงกดมันเกิดแรง G เกิด down force ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันจะถูกเจาะนะครับแล้วก็ยึด rivet เข้ากับตัวโครงเหล็กซึ่งทำให้ ซึ่งทำให้ขาของวิงอ่ะแม่งกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับฝากระโปรงกันกับรถแล้วแบบนิ่งสนิทเลยอ่ะ เดี๋ยวใช้เวลามากๆใช้เวลาต่อไปสู้ๆ เราต้องเอาสุดนี่ลงไปใช่ไหมครับ ห้ามิลห้าเซนกว่า ว้าว อีกเยอะเลย โอ้ยเสร็จ เรียบร้อย เหนื่อยโคตรแม่ง กี่ชั่วโมงผมไม่ได้นับรู้แต่เรามีงานอื่นด้วยนะพอดีมันมีติดงานนิดนึงแต่แบบ เฮ้ยปวดหลังมากอ้าวทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาเอ่อมา mark นะครับรูพวกนี้เขามีรูมาให้นะครับในสามรูรูพวกนี้คือจะตรงกับ ขอโทษครับรูพวกนี้จะตรงกับขาของ Swan Neck Wing นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องเอารูตรงนี้มา mark บนฝานะครับวัดระยะทั้งสองข้างนะครับให้ได้ตัวเลขที่เราต้องการก่อนจะขึ้นขาไปถ้ามันไม่ได้ระยะจะเกิดอะไรขึ้นครับเวลาเรามองจากข้างหลังแล้วขา wing แทนที่จะอยู่ตรงๆถูกปะมันอาจจะแบบหุบนิดนึงหรือแบบอ้านิดนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องเล็งให้สองข้างเนี้ยระยะห่างเนี่ยได้ตัวเลขตามที่เราต้องการนะครับแต่เราจะต้องเอาอย่างนี้แต่อันนี้เดี๋ยวชั่วคราวนะเดี๋ยวผมจะ mark ก่อนใช่ไหมครับ mark เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะวัดระยะพอวัดระยะได้เสร็จเดี๋ยวเราจะต้องเอาสีนะครับมาเก็บบริเวณที่เราตัดออกนะเพื่อป้องกันสี ขอโทษนะเอาสีมาเก็บนะครับเพื่อป้องกันบริเวณที่เราตัดออกไม่ให้มันสนิมขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ก่อน อันนี้เรามาดูดเศษเหล็กออกนะครับเศษเหล็กก็คือที่เราตัดเมื่อกี้มันก็จะมีขี้มีเศษนี่ดึงออกมาโอ้โหโคตรเยอะ ทาสีก่อนนะครับซึ่งเราไปพยายามหามาไปพยายามพยายามหาสีเขียวหัวเป็ดแบบเขียวนี้นะครับก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วแหละเราก็เอามาทาบริเวณขอบๆตรงสีที่เราโดนตัดไปเนาะกันอนาคตมันจะสนิมขึ้นอ้าวต่อไปนะครับ เราก็จะทา primer นะครับบริเวณที่ ขาของ wing นะครับเพื่อที่จะ เอากาวสองหน้ามาติดด้านล่างนะครับเพราะว่ากาวสองหน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้น้ำจะไม่ซึมเข้าไปข้างในฝานะครับมันจะถูกซีลไว้นะครับนี่เข้ามาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะทำการเดี๋ยวปล่อยมันแห้งสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรานี่เข้ามาติดนะครับแล้วก็เอาไปใส่ขึ้นรถกัน เป๊ะ เป๊ะไหมสวยเป๊ะ แล้วเราก็ ยังใส่ไม่ได้อีกทำไมพิธีรีตองมันเยอะวะก็คือเคยใส่แล้วแหละแต่ว่ามันออกไม่สวยนะเพราะว่าพอกาวสองหน้ามันมีความหนาถูกไหมครับเพราะเวลาเราขันแน่นสุดเนี่ยแล้วเวลามันบี้ถ้าขอบมันเหลือเท่านี้ครับคือบี้ปุ๊บอะกาวสองหน้ามันจะล้นออกไปข้างนอกแล้วมันเห็นเพราะฉะนั้นพอติดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ตรงแล้วนะแต่ว่าเราจะต้องมาเอาคัตเตอร์นะครับกรีดเก็บขอบตรงเนี้ยเพื่อให้มันบางลงอีกสักนิดหนึ่งเวลาบี้ลงไปแล้วกาวมันจะได้ไม่ล้นออกมา มันสวยกว่า เรามั่นใจว่าทุกอย่างมันโอเคใช่ป่ะ นี่ก่อนเราจะ จบงานนะครับ เราก็เอาน็อตพวกนี้มา ใส่กาวกันคาย แล้วก็ใช้รีเวท เพิ่มความแข็งแรงให้มันก็จะได้งานแบบนี้ โคตร บิดามารดาแข็งแรงบอกเลยแม่งแข็งแรงโคตรโคตรของปลอมไม่มีทางทำแบบเนี้ย ผมไม่เคยเห็นของปลอมที่มี มี reinforce plate พวกเนี้ยแม่งคือเป็นโง่ๆวางมาเจาะรูสามตัวปึ้ง ปิดฝากระโปรงปุ๊บฝากระโปรงแม่งเฮ้ยสปอยเลอร์แม่งดึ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 งแบบเหี้ยอะไรวะคือไม่ได้ดิไม่ได้มันต้องเป็นแบบนี้นะมันคือมันแข็งแรงแบบ มันติดกันเดียวมันติดกันเป็นชิ้นเดียวกับฝากระโปรงเลย สวยใสไร้ริ้วรอย เราต้องเอาปลั๊กจาก ของเดิมนะครับมันจะมีรูมาให้บนแผ่น reinforce เราต้องเอา ปลั๊กเนี่ยกลับขึ้นมา นี่ตรงบริเวณสันนะครับเราก็เอายางมา หุ้มขอบ ให้มันไม่คม สวยงาม ทีหลังจากนี้นะครับเราก็จะเหลือแค่ใส่เอ่อ end plate นะครับโทรศัพท์ดังไม่อยู่แล้วใส่ end plate นะครับสองข้างก็จะเป็นอัน เสร็จแล้ว GR แปดหก นะครับโอ้โหปวดหลังมากครับบอกเลยครับพี่นพพรครับ <laughs> ปวดหลังมาก เสร็จแล้วนะครับกับ GR แปดหก สีเขียวที่แบบสวยที่สุดแล้วนะครับกับ ADRO คันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง detail ในการติดตั้งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปสรุปกันขอขอบคุณพี่นพพรนะครับไว้ใจเราออกรถมาแล้วก็สไลด์มานะครับจัด ADRO รอบคันมาบอกเลยว่าสวยกว่าเดิมแบบคนละเรื่องมาเรามาดูกันดีกว่าครับชิ้นแรกนะครับก็จะเป็น Swan Neck Wing นะครับซึ่งมันคือ เอ จี อาร์ ศูนย์หนึ่ง นี่อ่านกันสดๆร้อนๆอ่านกันสดๆร้อนๆเพราะจำชื่อไม่ได้ครับมันคือ Swan Neck Wing เอ จี อาร์ ศูนย์หนึ่ง นะครับก็ Swan Neck Wing อ่ะเพื่อนๆเคยเห็นแล้วแหละว่ามันหน้าตามันจะไม่เหมือน จี ที Wing ถูกไหมครับเพราะว่าขามันขึ้นมาจากด้านหน้าแล้วก็ขึ้นมาเกี่ยวนะครับข้อดีของมันก็คือถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า wing ในยุคปัจจุบันส่วนใหญ่จะทำเป็น Swan Neck ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันจะได้อากาศพลศาสตร์ที่ดีกว่ามันไม่มีขามาอยู่ข้างล่างนี้มากวนตอนที่อากาศมันวิ่งผ่าน wing มันจะได้ downforce ที่ดีกว่าอากาศ flow ได้ดีกว่านะครับหลังๆก็เลยจะเป็น Swan Neck Wing กันหมดและตอนนี้ตามกระแสนะครับแต่ที่มากกว่า wing ที่เราเห็นด้วยตาคือ โอ้ยกว่าจะขุดสองรูนี้ลงไม่ได้นะครับนี่ก็คือสองรูที่เราขุดบริเวณฝากระโปรงตรงนี้รอบๆลงไปนะครับเราก็ค่อยๆวัดแล้วก็ค่อยๆตัดตัดแล้วแล้วก็ตัดอีกค่อยๆปาดเอาไปเรื่อยๆนะครับจนเราสามารถฝังจุดนี้เนี่ยลงไปบน บนลงไปบนฝากระโปรงหลังได้แบบพอดีเป๊ะเนาะแล้วเราถึงจะ mark รูพวกนี้แล้วเจาะรูขึ้นไปซึ่งตอนเจาะรูขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องดูให้สองด้านเนี่ยมันได้ alignment กันให้มากที่สุดนะเพื่อให้ขามันขึ้นไปแล้วมันสวยมันได้ได้ได้รูปมากที่สุดแล้วตอนสุดท้ายเราก็จะจบด้วยการยิง rivet รอบๆนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัว ขาของ wing เนี่ยมายึดกับฝากระโปรงให้กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมันกลายเป็นโดน rivet เหมือนโดนแบบยึดติดมาจากโรงงานเลยอะ่ะแล้วก็บริเวณขอบพวกเนี้ย พวกเนี้ยคือสิ่งที่ ADRO ไม่ได้ให้มานะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราจะทิ้งไว้โดยที่เป็นขอบเหล็กเลยอ่ะผมว่ามันไม่สวยผมก็จะเอายางเนี่ยมาหุ้มตามขอบนะครับซึ่งข้างในเนี่ยรอยที่เราตัดอ่ะที่สีมันโดนเฉือนออกไปอ่ะผมก็ไปหาพยายามสีเขียวให้มันเป็นสีเขียวที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วแหละแล้วเราก็เอาพู่กันมาแต้มแต้มแต้มมาระบายมาค่อยๆทำให้สีมันขึ้นเพราะกันไม่อยากให้อนาคตบริเวณตรงเนี้ยมันสนิมขึ้นนะครับเนี่ยสุดท้ายก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยสวยมากเห็นไหมเราเปิดมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นขา wing ที่ที่มองอยู่ในเนี้ยก็ดูแบบดูดิบดู racing ดูแบบดูโอเคมากและถามว่ามันแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยครับนี่คือของแท้ ไม่มีแบบเงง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 ไม่เป็นคือฝามันเป็นเหล็กถูกป่ะครับนั่นเนี่ยเวลาเราติดเข้าไปแล้วนะครับ เฮ้ยเข็นรถได้ทั้งคัน เนี่ย เฮ้ยมันแข็งแรงแบบมากแบบ มากอ่ะคือ downforce ที่เขาคำนวณผ่าน ซี ดี เอฟ อ่ะคือแม่งเยอะมากครับถ้าไม่ทำให้มันแข็งแรงแบบเนี้ยไม่ได้เท่ากับ downforce ที่คำนวณมามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันกดแล้วกดอะไรอ่ะกดแล้วฝากระโปรงหลังยุบแล้วอะไรคือทำให้รถติดขึ้นวะทำให้รถเกาะถนนไม่ได้ดิทุกอย่างมันต้องเป็นหนึ่งอันเดียวกันกับตัวรถนะครับนี่ก็คือ wing ของแท้จาก ADRO ราคามันอ่ะเทียบไม่ได้กับ wing จีน wing ก๊อป wing ไต้หวันอ่ะแต่ก็คือ งาน finishing ที่ได้สิ่งที่เขาคิดมาสิ่งที่เขาคำนวณมา shape ของปีกทุกอย่างพวกเนี้ยคือมันผ่าน ซี เอฟ ดี ผ่านโปรแกรมทุกอย่างมาคำนวณมาหมดแล้วว่ามัน downforce จริงมันใช้งานได้จริงมันไม่ใช่แค่แบบโอ้ wing สวยดีจบมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับต่อมานะครับก็คือ rear diffuser นะครับซึ่ง rear diffuser เนี่ยมันเป็นการครอบทับของเดิมแต่ชิ้นงานมันอะคือใหญ่ขนาดเท่าแบบ diffuser แบบใหญ่กว่าเบิ่มอะมาทั้งหมดเป็นชิ้นเดียวนะครับแล้วเราก็จับทำการครอบเข้าไปคือ fitment มันก็จะ curve ทุกอย่างมาคือครอบของเดิมทับเข้าไปแต่มันจะเพิ่ม shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของ ADRO ขึ้นมานะครับก็คือเป็น shape ลอนช่วงเนี้ยถ้าเราสังเกตนะเพื่อนๆอ่าไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สี่ เป็น Supra เป็นอะไรเงี้ยก็จะมีลอนช่วงเนี้ยโผล่ขึ้นมานะครับนี่ก็คือจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาพร้อมกับเว้นช่องตรงบริเวณไฟถอยกับไฟเบรกอยู่ตรงที่สามไว้ให้คือดูดีมากท้ายแม่งดูอิ่มรถแม่งดูหนาขึ้นรถมันดูกว้างขึ้นคอนเซปต์ของเดวิสเขาอะส่วนใหญ่ครับเขารู้สึกว่า รถเนี่ยอยากให้สวยนะทำยังไงก็ได้ให้มันดูกว้างขึ้นทำยังไงก็ได้แล้วพอมันดูกว้างขึ้นถูกป่ะครับรถที่ดูกว้างก็จะมักจะดูเตี้ยลงพอมันดูกว้างและเตี้ยเนี่ยยังไงรถมันก็จะสวยเพราะฉะนั้นคอนเซปต์เขาก็เลยจะเป็นประมาณเนี้ยในทุกๆคันเนี่ยก็จะมีครีบออกมาด้านข้างรับกันกับด้านข้างที่เป็น side skirt ครับ side skirt ผมเชื่อว่าไม่มีใครติดตั้งแบบผม อาจจะมีผมก็ไม่รู้นะครับถ้าให้มาเล่าเพื่อนๆถ้าไม่ได้ดูคลิปแล้วมาดูตอนสรุปเนาะ เรา เคยทำ บี อาร์ แซด ไปคันหนึ่งซึ่งมันเหมือนกับ แปดหก แต่คันก่อนหน้าเนี่ยด้วยประสบการณ์เราอาจจะยังไม่ได้เท่าปัจจุบันนะเรียนตามตรงนะครับเราทำงานไปเรื่อยเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้งานมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้พอเราทาบเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราคุ้นๆว่าเราเคยเจาะแล้วมันมันอยู่นะมันแข็งแรงทุกวันนี้พี่คนนั้นก็ยังใช้รถอยู่มันมันมันไม่ได้มีปัญหากับการที่ผมติดตั้งโดยด้วยน็อตเกลียวปล่อยนึกออกไหมครับแต่ว่าความแข็งแรงที่ได้อะเฮ้ยอันเนี้ย มันแข็งแรงกว่าแล้วมันก็แนบกว่าด้วยด้วยหลายๆปัจจัยด้วยด้วยเหตุผลที่ว่าครั้งเนี้ยผมประกอบด้วยการที่เรารื้อ side skirt ที่เป็นของเดิมชิ้นเนี้ยออกมาแล้วเราก็เอาคาร์บอนเนี่ยมาทาบแล้วบริเวณตรงไหนที่มันสามารถเจาะขึ้นไปยึดเพื่อให้มันแนบที่สุดเพื่อให้มันเป็นน็อตเกลียวตัวผู้กับตัวเมียครับ ผมก็จะเอามายึดบริเวณมุมเนี่ยตรงนี้ข้างในเนี่ยมีตัวหนึ่งข้างหน้านั้นมีสองตัวเพื่อประคองให้มันแบบแน่นที่สุดนะครับบริเวณส่วนอื่นที่ดูแบบเฮ้ยไม่ได้มีสาระจำเป็นแล้วมันแข็งแรงแล้วมันแนบแล้วผมก็ใช้เกลียวปล่อยตามคู่มือเขานะครับแต่ว่า ข้อดีของการที่เราถอดออกมาเนี่ยมันคือทำให้เราเห็นว่าข้างในเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ถอดออกมาเราจะไม่เห็นเลยว่าการที่เราแทงเกลียวปล่อยเข้าไปอ่ะมันไปโดนอะไรมันไปโดนบริเวณที่มันเป็นผิวเรียบหรือมันไปโดนบริเวณที่มันเป็นสันหรือมันไม่โดนอะไรเลยมันไม่มีใครรู้ครับเราได้แต่คิดว่าโดนน่ะแล้วก็ยิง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 มันเข้าไปถูกครับแต่การถอดออกมาเนี่ย เป๊ะกว่ามากและความแนบความสนิทคือแม่ง เนียนกว่า installation ที่ ADRO ให้มาเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ผมบอกเลยแม่งเสียเวลาผมใส่ side skirt ครึ่งวันไม่มีใครเขาทำหรอกเขาไปทำงานอย่างอื่นแล้วแต่ไม่เป็นไรเราอยากทำให้รถมันออกมาดีที่สุดในทุกๆคันนะครับเราก็เลยรื้อกันออกมาแล้วก็ทำอย่างที่เมื่อกี้ว่านั่นแหละครับเนี่ยมันก็เลยจะแนบแบบนี้เลยเนี่ย มันสนิทแบบ โหยสนิทแบบสนิทแบบไร้ที่ติสนิทมากนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันแข็งแรงแบบ แข็งแรงแบบถ้าดึงออกมาคือสีเขียวนี่หลุดออกมาเลยอ่ะคือแน่นแน่นแบบแน่นมากต่อกันมาที่ลิ้นหน้านะครับลิ้นหน้าอันนี้ใส่ตาม installation นะครับเพราะว่าเราทาบดูแล้วมันเป๊ะอยู่แล้วมันพอดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เกลียวปล่อยที่เขาให้มาบริเวณข้างๆเนี่ยคือมันแข็งแรงมากพอเพราะว่ามันไม่ใช่ลิ้นหน้า ADRO เนี่ยจะไม่ค่อยทำลิ้นที่เป็นเป็นลักษณะแปะ ถ้าลิ้นลักษณะแปะเหมือนงานแบบบางยี่ห้อเนี่ยผมไม่รู้ยี่ห้อไหนเนาะถ้ามันแปะข้างล่างเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ ต้องใช้ เกลียวต้องถ้ามันแปะถ้ามันเป็นแค่การแปะมันจะต้องเป็นตัวผู้ตัวเมียเพราะว่าแรงลมที่มันปะทะแล้วมันกดลงเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เกลียวปล่อยมันฉีกถูกไหมครับแต่พอเป็น ของ แปดหก ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการครอบเนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันจะครอบพลาสติกสีเขียวกันชนหน้าขึ้นมานะมันเลยทำให้มันมีความแข็งแรงอยู่แล้วคือมันกดลงไปอ่ะยังไงมันก็ไม่หลุดเพราะมันติดกันทั้งกันชนมันก็เลยไม่หลุดนะครับเราก็เลยใส่ตามคู่มือแบบเป๊ะๆแต่แบบ fitment ดูดิสวยปะสวยมากอ่ะหน้าของเดิมที่ดูเรียบๆถูกป่ะครับมันก็จะดูแบบเนี่ยมีลอนอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ดีไซน์ของ ADRO เขาอีกนะครับก็จะมีครีบโผล่ขึ้นมาครีบเส้นเนี้ยโค้งมาแล้วเนี้ยแปดหกก็มีตรงนี้อีกเส้นหนึ่งเหมือนเหมือนอารมณ์ เอ็ม สี่ เหมือน จี แปดสอง เหมือนอะไรเงี้ยขึ้นมาแบบเฮ้ยหน้าตาดีโคตรๆเลยสวยมาก นี่แหละครับนี่ก็จะเป็นคร่าวๆที่ผมใช้เวลาติดตั้งแปดหกคันนี้ประมาณ วันกว่าๆแค่ part รอบคันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากทำรถทุกคันที่เข้ามาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับเราก็เลยจะ take time กับรถคันนั้นๆหน่อยนะครับต้องขอขอบคุณพี่นพพรนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็เข้าใจว่าการติดตั้งเรามันใช้เวลามากกว่าปกตินิดนึงนะครับแต่รับรองว่ามันเนียนกว่าคนปกติแน่นอนเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-FORCE ครับ อ่ะก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับ ADRO นะครับสำหรับ GR แปดหก นะครับไม่ได้มีแค่ GR แปดหก ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นก่อนหน้านี้ก็จะมี BRZ ด้วยนะครับก็จะต่างกันที่ลิ้นหน้า part ที่เหลือรอบคันเหมือนกันทั้งหมดนะครับแล้วยังมี Civic เอฟ แอล ห้า Supra Supra นี่มีหลายเวอร์ชันมากเลยเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ Supra เดี๋ยวเรากำลังจะได้หั่นรถกันเดี๋ยวเรากำลังจะได้เห็น Wide Body ใน G-FORCE แน่นอนเดี๋ยวเรามาติดตามกันได้และขอบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ โอ้ยปวดขา